ความลับของชุดทอง EP ที่ 2 ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ตัวผมได้รีวิวชุดทองไปชุดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นชุดคลื่นพิโรธหรือว่าชุดนี้นั่นเอง โดยชุดนี้นะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่าท่ายืนของเขาจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ และวันนี้ครับมีอีกชุดหนึ่งมาเหมือนกันครับ นั่นก็คือชุดราชาเท้าไฟครับ หรือว่าก็คือชุดนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นชุดที่ผมไม่ชอบที่สุดในเซตแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ถือปืนนะครับ มันจะมีท่ายืนเป็นแบบนี้เลย นี่ครับทุกคนท่ายืนของเขานะครับจะเป็นการเอามือนะครับเหน็บกระเป๋าแล้วก็ถือแบบไว้ที่หน้าอกนะครับประมาณนี้เลยเท่มากๆแต่เท่กว่านั้นครับถ้าเกิดว่าเราถือ skin ปืนที่เป็น skin ปืนของเซตเขานะครับนั่นก็คือปืน M24 นะครับมันจะเป็นท่ายืนที่พิเศษกว่าเดิมครับนั่นก็คือท่านี้ บึบนี่ครับทุกคนท่ายืนนี้ครับจะเป็นท่ายืนที่เท่ที่สุดในบรรดาชุดทองแล้วก็ว่าได้นะครับถือปืนเป็นกีตาร์นะครับเท่มากๆเอฟเฟกต์ของ skin ปืนก็สวยนะครับตอนนี้นะครับชุดทองที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่2ชุดด้วยกันนะที่มีท่ายืนพิเศษแบบนี้นะครับใครนะครับรู้ว่ามีท่ายืนแบบไหนพิเศษเพิ่มเติมอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้ดูเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูชุดนี้กันนะครับว่าตอนเล่นจริงๆจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูผมสุ่มนะครับย้อนดูได้เลยนะช่องผมทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับผมรออ่านนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกนะครับสามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไวไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
มาครับทุกคนเข้ามาสู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจุดเด่นของชุดนี้หลักๆก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์ด้านหลังเนาะที่เขียนคำว่า Disco 1980 นะครับแล้วก็ขยับได้ด้วยแล้วก็มีแว่นตากับหมวกแล้วก็มี skin ปืนครับที่ค่อนข้างจะสวยที่สุดในปืน M24 ณ ปัจจุบันนี้แล้วปะด้วยความที่มันมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะอลังการแล้วก็เท่มากๆเข้ากับเซตสุดๆนะครับแล้วกดมากับว้าว K24 MWO แล้วก็ Mochier แล้วก็ผมนั่นเองนะครับในวันนี้เล่นโหมดอีเวนต์ของเกม PUBG Mobile นั่นเองใครยังไม่เคยเล่นก็รีบไปเล่นนะครับจะได้พบกับความสนุกสุดเหวี่ยงที่ทุกคนไม่เคยพบเจอมาก่อนขี่กระเบนนะครับ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเล่นกันสักพักก็แหละเพราะว่ามันมานานแล้วอีเวนต์ใหม่ก็จะมาแล้วด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับผมจะลงข้างบนนะครับเพราะว่าตัวผมเองปรับเป็น
Okay.
HDR HD นะครับมันจะมองเห็นทะลุน้ำนั่นเองทำให้เราสามารถเก็บฟรีได้แบบฟรีๆเลยนะครับขออนุญาตก่อนเลยครับขออนุญาตก่อนเลยครับยืนนิ่งๆเป็นเวลา2วิ แล้วก็เก็บปืนแบบรวดเร็ว ใครลงมาแล้วไม่ได้ทำอะไรนะโดนแน่นี่ไงเห็นไหมเราจะเห็นแบบตัวนี้เลย นี่ไงเห็นไหมครับ ปรับภาพ HDR HD มันก็ดีแบบนี้แหละนะครับทุกคน แอก ตายไหมโอ้ยเหมือนโดนลาดปะ อันนี้มันโดนลาดปะเนี่ย เฮ้ยผมยิงอะไรไม่ได้เอาเดี๋ยวใครเนี่ย ไปดีกว่าเพื่อนมารับเดี๋ยว
ไปยิงบอทคือผลขึ้นมา
ไอ้ไปยิงบอทเอาโอเค เฮ้ย แกเบนยิงบอทเฮ้ยนั่นมันไปดูแล้ว
มันมีกระเบนตัวนึง
ปึ๊บบอทเรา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  คนหรือบอทอะ เฮ้ยนี่มันเทคนิคเราเทคนิคยิงบอท
ซ้ำหน่อยครับซ้ำหน่อยยิงตัวไกลด้วยคุณหมอ
นี่มัน เทคนิคสุด exclusive
ซ้ายตัวนึงซ้ายตัวนึง
exclusive เทคนิค รีบเล่นก่อนโดน nerf ผมกระสุนหมดแล้วด้วยดิตอนนี้
ลงขโมยเวียนแม่ง มีอีกตัวไกลๆขวามือ เอ้า
เอาเขาตุยสอง
นั่นไม่ตายคู่วะ
เออ อุ้ย
เฮ้ยมีคนเปิด
อุ้ยกระสุนหมดพอดี นี่ไงเรานี่ไงเราโด
เดี๋ยวผมเอากระเบนให้มันยิง
นเฮ้ยผมอยู่บนนี้ผมได้5 คิว คืออะไรขึ้นเรา
ไหวไหมให้ลงไปช่วยวะ
จำเป็นต้องยิงคนด้วยเหรอลงไปเอากระเบนแล้วก็ ขึ้นมาข้างบน เฮ้ยใครอะ
มันอยู่บ้านกะเพราสามชั้นเนาะ
ติด
Marked a location.
ลงน้ำก็ไม่พ้นเพื่อนลงน้ำก็ไม่พ้นภาพเรา SGRSD
เฮ้ยคนลงไปใหม่เยอะแยะเลยนะ ต่อระวังด้วยนะ
ภาพเป็น SGRSD ครับไม่พ้นหรอก
มันเดินตีศูนย์แล้วนี่ ทำดิ กี่คนวะ โอ้ยคุณผลว่ายมาเต็มเลยว่ะข้างนอก
อะไรผมโดนอะไรอ่ะเอาเดี๋ยวผมต้องไปขยับตัวไม่ได้ ผมขยับตัวไม่ได้คืออะไรวะ โอ๊ย โอ้โหเกมคุณภาพไอ้บ้าเอ้ยเกมโอ้ยเติมที่หายเลยมาครับทุกคนกลับมาแล้ว โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นนะ
น่าจะเป็นทั้งซีซั่นเลยคุณฝนเอ้ยหายไม่หายหรอกไอ้ล็อกขากับเส้นระเบิดเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นแบบ
เสียลมที่ไหน
น่านิ่งเลยอะคือผมนิ่งไปเลยเว้ย
ปืนน้ำอ่ะตัวดีเลย
อุ้ย เหมือนมีเสียงใต้ตีนเราด้วย
เอ้ยสองตัวสองตัว โอ้ชั้นล่างหมดเลย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว สวยแตกหมด
ล่วงครับล่วงครับ เฮ้ยซ้ายมือ
ก่อนก่อน
โอ้ยมันกำลังขี่กับเบนหนี
Watch out!
สองตัว
ไหนวะ
มากกว่าสองด้วยเมื่อกี้สองตัวเลยกับเบน
นู่นน่ะ วิ่งอยู่ข้างล่างตัวนึงคุณบนหนึ่งยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วโอ้โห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 
เราแจมไหมเนี่ยเราแจมดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคุณบนระวัง
ว้ายกระตุกมาก
อืม
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้วคุณบน กระเบนมันแตกก็ลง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 ต้องระวังนะ ไอ้เหี้ยเยอะแยะไปหมดว่าอะไรวะแล้วเนี่ย
ไปเลยครับไปเลยครับ
อยู่หลังคาเต็มไปหมดแม่งยิงฟรีเลยวะ อ๋อข้างล่างเหรอ
Marked a location.
ว่าเขาไปยิงบอทเหรอนะ
แอบยิงมันดีกว่ามั้งดูตรงเนี่ย เออคน
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สองตัว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งอุ้ยเพื่อนเราโดน
โอเคแล้วแต่นะ แตกแตก สวยแตกอีก
อุ้ยหลังเข้า
สวยหลังแตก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 
อุ้ยโอ้โหตรงนี้สองตัวนะผม ล่วงหนึ่ง
ไหนวะ
เจ็บอีกหนึ่ง
โอเค อยู่ ในนี้
Watch out!
ทำไมรถเยอะจังเลย
เฮ้ยคุณผมยิงฟรีคุณผมยิงฟรี
โอ้ยโอ้ยผมล่วงผมล่วงผมล่วงผมบางสลัด
หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัวนะระวัง หลายตัวนะ ระวัง
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
กระเบนบินอยู่
เอ้าเชียล่วง
กระเบนบินอยู่ใต้ กระเบนบินอยู่ใต้ดินพี่ตัวนึง
สวัสดีเพื่อน
นี่นี่นี่อยู่ตึกใหญ่นี่
Marked a location.
เยอะมากเยอะมาก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง Help me ถอนมาถอนมาหน่อยดิ
มาแล้วครับกำลังมากำลังมา
กันพลาด
ผมขึ้นไม่ได้ผมติด
อุ้ยระเบิด
เฮ้ยเชี่ย ไม่นะไอ้ชาจ้าอุ้ยอุ้ยกับลังกูไปเร็วกูปีนเข้ามาทำไมวะเนี่ย
แต่ว่าปืน flare มันไม่ค่อยมีคนเก็บมาใช้ไงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเก็บปืนยิงน้ำกันถึงมันจะ bug แต่มันก็จำเป็นนะ
เฮ้ยมันโดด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 ไอ้วานโดดไอ้วานโดดอีเวนต์ไอ้วานโดดอีเวนต์
เพราะว่ามันไม่ได้ โอเคเห็นละ เออเก็บของก่อน เอาแล้วไม่โหลดอีเวนต์ด้วยนะทำไมนะ ซามูไร
Watch out!
แต่ว่าพอดังตุ๊บปุ๊บแล้วมันก็จะบัก
อ๋อบอท
บอทปะน่ะบอทอะโด
นี่แกยังรอดมาถึงตรงนี้เลยเหรอบอท อุ้ยกระตุกด้านหลังเพื่อนตามเพื่อนโดนตามเพื่อนโดนตาม
โอ้โหน้ำมันหมดแล้วอ่ะ
น้ำมันเราหมดนะ
ข้างหลัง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 
หัวแตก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 
โดนอีกอ่ะ ไม่แตกวะ โอ้โหไม่แตก
โอ้ยหลังเข้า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 
เกือบแตกนะ สองตัวอย่างน้อย
โอ้ยโอ้ยแล้วเขาเก่งแล้วเขาแม่นแล้วเขาเก่งแล้วเขาแม่น
โอ้คมจังอะ แล้วคมจังอะ กระเบนเข้าหลังนะสอน กระเบนเข้าหลังสอนนะบนเขาอะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
สวย ลงไปข้างล่างสองตัวลงไปข้างล่างสองตัว กระเบนมาคุณฝนคุณออกกระเบน ไปไหนแล้วไอ้กระเบนหลังสอนเมื่อกี้
อุ้ยพลาดยิงไม่ตุย
โอ้โห
โอ้โหนัดเดียวเอง โอ้โห
อืม นัดเดียวนัดเดียวของจริงนัดเดียวของจริงเลย
เสียดายจังเลย
โอ้ โทษเลยว่ะโทษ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 เลยครับโทษเลย แม่ ต้องเล่นนะ อืม มึงก็จังหวะมึงดีจัดเลยไอ้สัส
กลับ บอ เสียดายจังเลย
ไม่มีปืนระยะประชิดไง มันสู้ไม่ได้